ซึ่งถ้าไปดูพื้นที่นำร่องอย่างที่ภูเก็ตตอนนี้ยังต้องปิดชุมชนกันเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าพบการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกับที่จังหวัดพังงาค่ะไปพบตำรวจสองสถานีกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงหลังจากไปจับผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่เขาติดเชื้อโควิดค่ะ ตำรวจสถานีภูธรตะกั่วป่าและตำรวจสถานีภูธรโคกลอยจังหวัดพังงาชั้นสัญญาบัตรและชั้นประทวนเกือบสามสิบนายเลยค่ะต้องไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เพราะว่ากลายเป็นกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อโควิดจากผู้ต้องหาคดียาเสพติดและคดีอื่นที่ติดโควิด สิบเก้า ตอนนี้ทางผู้กำกับการสถานีตำรวจทั้งสองแห่งสั่งให้ตำรวจทั้งทั้งหมดกักตัว สิบสี่ วันนะคะ ส่วนที่ภูเก็ตค่ะชุมชนชาวเล บ้านสปัม ตำบลเกาะแก้วอำเภอเมืองภูเก็ตค่ะถูกปิดและห้ามประชาชนเข้าออกพื้นที่ สิบสี่ วันเพราะว่าไปพบชาวเลในชุมชนติดเชื้อโควิด หนึ่งร้อยสิบสี่ คนและเป็นกลุ่มเสี่ยงอีกกว่าร้อยคน ผู้ป่วยส่วนหนึ่งนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วนะคะ สาธารณสุขจังหวัดรายงานสถานการณ์ติดเชื้อรายวันเมื่อวานนี้พบผู้ติดเชื้อ สองร้อยสี่สิบเอ็ด คนเสียชีวิต สาม คน ที่จังหวัดตรังค่ะหลังสบคผ่อนคลายให้ประชาชนเดินทางข้ามจังหวัดได้ สนามบินจังหวัดตรังมีประชาชนเดินทางใช้บริการสนามบินทั้งไปและกลับกรุงเทพอย่างต่อเนื่องเที่ยวบินละไม่ต่ำกว่าร้อยคนนะคะแต่เงื่อนไขก็คือคนที่เดินทางต้องฉีดวัคซีนครบสองเข็มหรือว่ามีผลการตรวจด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ เป็นลบไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเดินทางหรือไม่ก็ต้องมีใบรับรองแพทย์ว่าหายจากโควิด สิบเก้า แล้วไม่เกิน เก้าสิบ วัน นอกจาก สาม กลุ่มนี้ไม่อนุญาตให้มีการเดินทางโดยอากาศยานค่ะ ที่สงขลาหลังเทศบาลนครหาดใหญ่ได้รับการจัดสรรวัคซีนซีโนฟาร์มพบชาวอำเภอหาดใหญ่ฉีดวัคซีนแล้วตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงปัจจุบันกว่า หกหมื่นหกพันแปดร้อย คนคิดเป็นร้อยละหกสิบสองของประชากรที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป คาดว่าเดือนตุลาคมนี้ชาวนครหาดใหญ่จะได้รับวัคซีนถึงร้อยละแปดสิบนะคะส่วนผู้ติดเชื้อรายวันพบว่ามีแนวโน้มลดลงเหลือแค่เหลือเพียง สิบถึงสามสิบ คนเท่านั้นค่ะ